สวัสดีครับนักเรียนก็ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่การเฉลยข้อสอบสอวน.เคมีปี หกสิบเอ็ด กันนะครับ ซึ่งเป็นข้อสอบที่สอบเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นคิวถึงข้อที่สองแล้วนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube แล้วก็ FanPage Facebook ของครูด้วยนะครับ โอเค ไปดูกันเลยข้อที่สองครับ ข้อที่สองนะครับเขาพูดว่าอะตอมของธาตุ X มี สิบสี่ นิวตรอน โอเคและไอออนที่เสถียรของธาตุ X คือ X สามบวก อ่า โอเค ซึ่งมี สิบ อิเล็กตรอน ธาตุ X มีเลขอะตอมและเลขมวลเป็นเท่าใดตามลำดับ โอเค สิ่งที่เขาถามสำหรับข้อนี้นะครับก็คือธาตุ X มีเลขอะตอม อ่า ก็ถามเลขอะตอม และเลขมวลนะครับว่าของธาตุ X เนี่ยเป็นเท่าใด ปกติเนี่ยครูมาทบทวนกับนักเรียนกันก่อนนะครับสำหรับสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะครับ สัญลักษณ์นิวเคลียร์ก็จะเป็นแบบนี้ถูกไหมธาตุ X ข้างบนเป็น A ข้างล่างเป็น Z นะครับ โดยที่ X เนี่ยก็คือเป็นธาตุถูกไหมครับ แล้วก็ A ก็คือบอกถึงจำนวนโปรตอนที่รวมอยู่กับนิวตรอนนะครับ แล้วก็ Z นะครับ Z ก็คือบอกถึงจำนวนโปรตอนครับซึ่งปกติแล้วจำนวนโปรตอนเนี่ยจะเท่ากับอิเล็กตรอน ถ้าเป็นธาตุปกตินะ ไม่มีเครื่องหมายบวก ไม่มีเครื่องหมายลบนะครับ แล้วข้อนี้เขาบอกข้อมูลอะไรมาบ้าง เราไปดูข้อมูลที่เขาบอกเลยนะครับ เขาบอกว่าอะตอมของธาตุ X มี สิบสี่ นิวตรอน โอ้โห ง่ายมากนะครับ อ่า ตอนนี้เรารู้จำนวนของนิวตรอนแล้วว่าเท่ากับ สิบสี่ นะครับ แต่สิ่งที่เราต้องรู้เพิ่มเติมก็คืออะไรบ้าง ถ้าในสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะครับ ก็คือเหลือจำนวนของโปรตอน แล้วก็จำนวนของอิเล็กตรอนนั่นเองนะครับ ว่าเท่ากับเท่าไหร่บ้าง แต่ตอนนี้เราทราบแล้วว่าจำนวนนิวตรอนเนี่ยเท่ากับ สิบสี่ ครับ โอเค เราใช้ข้อมูลของตรงนี้ไปแล้วนะ ก็ขีดค่าทิ้งปุ๊บ ต่อมาครับ ข้อมูลที่ต่อมาเขาบอกว่าไอออนที่เสถียรของธาตุ X ซึ่งก็คือ X สามบวกอันนี้คือความรู้เพิ่มเติมนะครับ ถ้าเป็น x สามบวก แล้วมันเสถียรแสดงว่ามันอยู่หมู่ สาม เอ นะครับ ถ้าเป็น x สองบวก หมายความว่าอยู่หมู่ สอง เอ นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น x บวกเดียว แสดงว่าอยู่หมู่ไหนครับ อยู่หมู่ หนึ่ง เอ นะครับ หรือถ้าเป็น x ลบก็หมู่ เจ็ด x สองลบก็หมู่ หก x สามลบก็หมู่ ห้า อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นการทบทวนความรู้ให้ เขาบอกว่าถ้าเป็น x สามบวก อ่า ถ้าเป็น x สามบวก จะมีจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับ x สามบวกนะครับ x สามบวก จะมีจำนวน อิเล็กตรอนนะครับ อิเล็กตรอนเท่ากับ สิบ อ่า นี่ข้อมูลที่เขาบอกมา ถ้าเป็น x สามบวก x สามบวกหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่า x สามบวก หมายความว่ามันเกิดการ สูญเสีย อิเล็กตรอนไป สาม อิเล็กตรอนถูกไหม เกิดการสูญเสียอิเล็กตรอนไป สาม อิเล็กตรอน ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเป็นธาตุ X ปกตินะครับ ถ้าเป็นธาตุ X ปกติแสดงว่า มีอิเล็กตรอนอยู่เท่ากับเท่าไหร่ครับ เมื่อกี้มันสูญเสียไปสามนะ แต่ถ้าเป็นธาตุ X ปกติก็คือเท่ากับ สิบสาม ถูกไหม โอเค ดังนั้นอิเล็กตรอนนะครับของเราเท่ากับ สิบสาม แล้วปกติก็คืออิเล็กตรอนจะเท่ากับโปรตอนก็คือ สิบสาม ดังนั้นเวลาครูจะเขียน เวลาครูจะเขียนนะครับ ครูจะสามารถสรุปได้ดังนี้ครับ เดี๋ยวนะ เขียนแป๊บหนึ่ง ฟึบ ธาตุ X ของเรา ข้างบนนะครับ ข้างบนก็คือครูบอก อ่ะ ข้างล่างก่อนก็ได้ ข้างล่างก็คือ Z นะครับ Z บ่งบอกถึงจำนวนโปรตอน ซึ่งเราทราบแล้วว่าเท่ากับ สิบสาม ข้างบนก็คือเป็น A ถูกไหม A ก็คือโปรตอนบวกกับนิวตรอน ก็เอานิวตรอนเท่ากับ สิบสี่ โปรตอนเท่ากับ สิบสาม ก็เอา สิบสี่ บวกกับ สิบสาม ได้เลยถูกไหมครับ สิบสี่ บวก สิบสาม เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด โอเค ดังนั้นธาตุ X มีเลขอะตอมนะครับ ธาตุ X มีเลขอะตอมเท่ากับ สิบสาม เลขมวลนะครับ เลขมวลเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ Z นะครับ ก็คือเลขอะตอมนะ เดี๋ยวเผื่อใครไม่รู้อีก A คือเลขมวลนะครับ ดังนั้นข้อนี้นะครับ เลขอะตอม สิบสาม เลขมวล ยี่สิบเจ็ด ข้อที่ถูกต้องนะ ก็คือตอบข้อ คอควายนั่นเองนะครับ สิบสาม กับ ยี่สิบเจ็ด ครับ หวังว่านักเรียนทุกคนจะทำได้นะครับ ก็ครูเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนทุกคนนะครับ สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube แล้วก็ FanPage Facebook ของครูได้นะครับ Chem Care เพราะเคมีคือทุกสิ่ง โอเค สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากเลยนะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย